ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ แล้วก็เหล่าจอมยุทธทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง GuideTuber วันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Yulgang Mobile ซึ่งวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการล่าสมบัติเจียงหูนะครับ ซึ่งสมบัติที่จะมาล่าในวันนี้นะครับ ก็จะมีชื่อว่ากระจกเมคาแปดนิ้ว กระจกเมคาแปดนิ้วนะครับ ต้องการจำนวนเบาะแสทั้งหมด สี่สิบ ชิ้นนะครับ เมื่อรวบรวมได้แล้วก็ให้กดไปที่รวมนะครับ จากนั้นก็กดไปที่ล่าสมบัติ ซึ่งใช้พลังงานทั้งหมด ห้าสิบ ชิ้น จากนั้นนะครับให้เรามาอ่านตรงนี้นะครับ ก็บอกว่าหลังจากได้ยินข้อมูลเรื่องกระจกให้ไปที่พรรคฮอบันนะครับ ถามคนในวงในดูต่อนะครับ ก็ให้เราปิดไปนะครับ แล้วก็ให้ไปที่แผนที่นะครับ เลือกแผนที่โลก เลือกพรรคฮอบันนะครับ คนที่เราจะต้องไปหานะครับ ก็คือเฒ่าแก่บูลิมนะครับ เป็น เอ็น พี ซี อยู่ที่พรรคฮอบัน ให้เราหาเฒ่าแก่บูลิมแล้วก็กดวาร์ปไปนะครับ เมื่อเรามาเจอเฒ่าแก่บูลิมแล้วก็ให้กดไปที่รหัสลับนะครับ ก็จะพบเงื่อนงำนะครับ กดยืนยันไป เงื่อนงำต่อไปนะครับ บอกว่าหลังจากรู้สึก รู้ถึงเบาะแสที่ กระจกปรากฏขึ้นนะครับ กล่าวว่าอยู่รอบๆทุ่งดอกไม้ให้ไปที่ทานป่าแดนใต้ดูหน่อยนะครับ ก็ปิดไปนะครับ จากนั้นก็เลือกไปที่แผนที่นะครับ เลือกไปที่แผนที่โลกนะครับ ให้เรา ไปยัง ป่าแดนใต้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรา มาหา monster นะครับ เลเวล สามสิบเก้า อยู่ไหนนะครับ เลเวล สามสิบเก้า ชื่อว่า ไม้กินคนป่าใต้นะครับ เลเวล สามสิบเก้า ตรงนี้นะครับ เจออะไรก็วาร์ปไปนะครับ อ่า เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วก็ให้กดคำว่าขุดนะครับ จะมีเครื่องหมายตกใจขึ้นมานะครับ ก็คือ ตรงนี้แน่นอนนะครับ กดไปที่ขุดเลย อ่า พบเงื่อนงำนะครับ กดยืนยันไป ทีนี้นะครับเงื่อนงำต่อไปเขาบอกว่าที่ทานป่าแดนใต้ หากระดาษข้อความให้ไปตรวจสอบที่ประจิมแล้งนะครับกับมีคนคุ้มกันอยู่ที่นั่น ก็ให้ปิดไปนะครับจากนั้นก็ให้ไปที่แผนที่นะครับ แล้วก็เลือกไปที่แผนที่โลก เลือกไปที่ประจิมแล้ง จากนั้นก็ให้ไปหา monster level ห้าสิบแปดนะครับ monster level ห้าสิบแปดชื่อว่าโจรขโมยหลุม นี่นะครับ เมื่อเจอแล้วก็ให้กด warp ไปนะครับ จากนั้นก็ให้ทำการโจมตีนะครับ monster ที่มีชื่อว่าโจรขโมยหลุมนะครับ อ่าเมื่อพบเงื่อนงำก็ให้กดยืนยันไปนะครับ ทีนี้เบาะแสต่อไปนะครับเขาบอกว่า เผลอครู่เดียวกระจกก็เลยถูกขโมยไปให้ไปที่ ที่ราบแดนปากกานะครับ ให้แย่งมันกลับคืนมา ก็ให้เรากดปิดไปนะครับแล้วก็ไปที่แผนที่ เลือกแผนที่โลกนะครับแล้วก็ให้ไปที่ ที่ราบเพลิงนะครับกดไปที่ที่ราบเพลิง จากนั้นก็ให้ไปหา monster level แปดสิบเอ็ดนะครับชื่อว่า ศิษย์สุดหยิ่งนะครับ แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดศิษย์สุดหยิ่งนะครับอยู่บน อยู่บนเพื่อนเลยนะครับกด warp ไป มาถึงแล้วก็ให้ทำการโจมตีนะครับ อ่า มา เสร็จแล้วก็จะพบเงื่อนไขนั้นกดยืนยันไปนะครับ ทีนี้นะครับก็จะขึ้นเป็นรูปหีบสมบัติขึ้นมานะครับก็คือเรา ใช้ความสำเร็จครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับกดไปที่หีบสมบัติได้เลย ก็จะได้รับรางวัลนะครับ ทีนี้เรามาดู ในส่วนของเก็บเครื่องรางนะครับนี้ให้เลื่อนลงมาที่ กระจกเมฆาแปดนิ้วนะครับตรงนี้นะครับ เขาบอกว่า ต้องการตามหากระจกเมฆาแปดนิ้วนะครับก็จะได้เป็นพลังกายเพิ่มอีกห้าสิบนะครับ ก็ทำการติดตั้งโดยการกดเติมแต่งไปนะครับ นะครับ ในการเติมแต่งทั่วไปนะครับ ก็จะต้องใช้ คริสตัลดีนะครับ ก็ได้จากการย่อยอุปกรณ์สีส้มนะครับจำนวน สาม ชิ้น แล้วก็ยันวิญญาณสมบัตินะครับ ได้จากการล่าสมบัติเจียงหูนะครับ ก็คือการทำสมบัติเจียงหูซ้ำๆนะครับ ก็จะได้มา ห้า ชิ้นนะครับ ถ้าใครยังมีไม่ครบก็ให้กดไปที่เติมแต่งไฮโซนะครับ ซึ่งจะต้องใช้ทองจำนวน สองร้อย ก้อนนะครับ ทีนี้ผมมีไอเทมครบแล้ว ผมก็จะกดเติมแต่งทั่วไปนะครับ เขาถามว่ายืนยันที่จะใช้วัตถุดิบ สวมกระจกเมคาแปดนิ้วหรือไม่นะครับ ก็กดยืนยันไปนะครับ อ่า ก็จะได้เป็นพลังเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็เป็นอันว่าสำเร็จนะครับสำหรับการล่าสมบัติเจียงหูที่มีชื่อว่ากระจกเมคาแปดนิ้วนะครับ อาจจะฟังยากไปนิดนึง ก็ ขออภัยด้วยนะครับ คลิปหน้านะครับจะมาล่าสมบัติอะไรกันนะครับ ก็ให้ติดตามรับชมกันนะครับ